ค่ะ วันนี้นะคะ ทนไม่ไหวแล้วค่ะ ก็จะมาฝากถึงนะคะ คนไทยที่จะมาเที่ยวที่เกาหลี หรือจะมาทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ จะบอกว่าตม.เกาหลีอะเหี้ยมมากเลยค่ะ เนี่ยกักตัวไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วยังไม่ยอมปล่อยเลยค่ะ ตะคอกใส่นะคะ แล้วไม่ฟังเหตุผลอะไรใดๆทั้งนั้นนะคะ ทำให้เราต้องมาอยู่ตรงเนี้ยในห้องเนี้ย Wi-Fi ก็เล่นไม่ได้ แบบประมาณว่าให้เราเซ็นกลับอย่างเดียว แล้วตั๋วที่เราจะกลับ เครื่องบินที่เราจะกลับกลับไม่มี กลับให้เรารอไปก่อน แล้วหนำซ้ำให้เราจ่ายเงินเพิ่มอีก100,000 วอน เพื่อที่จะทำไฟกลับ แล้วดูคนที่เขาตั้งใจมาเที่ยว ขนาดเขาตั้งใจมาเที่ยวมากับกรุ๊ปทัวร์ เสียเงินเป็นหลายหมื่นเป็นแสน เขาอะไม่มีโอกาสที่จะได้เที่ยวในนั้น ต้องมาโดนตม.ไล่กลับ โดนตม.ส่งกลับ แล้วอย่างเงี้ยจะให้ทำยังไงคะ คนไทยก็อยากมาเที่ยวอยู่เรื่อยๆ แล้วทำไมอ่ะรัฐบาลเกาหลีถึงเป็นเช่นนี้ ถึงทำกับคนไทยได้ขนาดนี้ เมื่อวานอ่ะหนูร้องไห้จะไม่รู้จะร้องไห้ในอยากกลับบ้านมาก คืออยากบอกทุกคนเลยว่าถ้าคุณคิดจะมาเกาหลีนะ คุณอยู่บ้านดีกว่า ไม่ว่าคุณจะมาทำงานหรือจะมาทำอะไร ขนาดหนูมาทำงานถูกกฎหมาย คือจะให้คนเกาหลีมาเซ็นให้เอาเบอร์ที่ทำงานให้อะไรให้ แต่มันไม่ยอมฟังเลย ทั้งๆที่แบบเราอะไม่ได้มาก่อคดีอะไรที่บ้านมัน แต่มันทำเหมือนเราอะว่าไปทำงานที่มันผิดกฎหมาย ทำงานอย่างว่าหรือเปล่า ซึ่งมันไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วค่ะ คือฝากไว้นะคะ คนไทยอะอย่ามาเลยค่ะ เกาหลีเหี้ยจริง